เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ Overwatch นะฮะ ล่าสุดผมได้ทำการอัปเดต patch ใหม่เรียบร้อยนะฮะ ซอมบาเข้าเซิร์ฟหลักเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญ สดๆร้อนๆ เพิ่งปลดล็อกเจ้าตัว skin Genji Oni Skin ตัวนี้ สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามา Review กันว่าจะสวยงามขนาดไหน มาดูกันเลย นี่ก็คือเป็นส่วนของ skin ของมันนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นที่ต้องการของทุกคนตอนนี้เลยก็ว่าได้เต็มเซิร์ฟ Hero of the Storm เลยฮะ เมื่อคืนผมจัดหนักเลย ยาวๆ 15 แมตช์นี่เป็นส่วนของชูริเคนนะฮะ นี่ก็คือดาบนะฮะ อย่างที่เคย Review ไป แต่ตอนนี้เราได้แล้ว เดี๋ยวนี้จะลงให้ดูนะฮะ 1 แมตช์โดยใช้เจ้าตัว Oni Skin ตัวนี้ฮะของเจ้า Genji อ่ะเดี๋ยวขอดูแบบ Emotion หน่อย Emo โอ้เจ๋งอ่ะ มีความเป็นแบบญี่ปุ่นอ่ะ ญี่ปุ่นใจนะเท่มากตัวนี้ไหนไม่นี่ดิโยชตอนนี้สวยฮะ ท่านี้ดูหนูญี่ปุ่นฮึบโอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของVictory Pose นะฮะ โอ้โห เท่ไม่เบาเลยฮะตัวนี้ เต็มเซิร์ฟไปหมดเลยฮะ Hero of the Storm ตอนนี้เพื่อมาล่า skin ของเจ้า Genji ฮะ skin Oni ตัวนี้สวยงามมากจริงๆ มันเหมาะกับการจะเป็น Genji มันดูเป็นแบบนักฆ่าผมอธิบายไม่ถูก คล้ายๆในนารูโตะแล้วมั้งตัวที่มันเป็นหน่วยลับหน่วยอะไรเงี้ยแล้วใส่หน้ากาก ผมไม่รู้ว่าจริงๆมันคืออะไรนะ ถ้าในความหมายจริงๆของ skin นี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ สเปรย์ เอ้ย รู้สึกสเปรย์ก็จะได้ เรียบร้อยครับ <laughs> ได้สเปรย์ด้วย นี่ผมเพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลย เดี๋ยวคาดว่าจะลองให้ทุกคนดูกันโดยใช้ skin นี้ ชูริเคนเป็นไงฮะ เท่เลย เฮ้ย โอ้โห fanboy หลายๆคนของ Genji นี่กรี๊ดแตกแน่นอนนะ ชุดนี้ ก็ชูริเคนโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาลองในโหมดของ Practice ก่อนนะครับ ว่าเมื่อเอา Genji skin ใหม่เนี่ยมาเล่นหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
身を捨てて
มานะ
料理は
เดี๋ยวเรามารอดูอีโมของมันกันนะ ว้าวเป็นไง สักรอบสิฟึบ นี่ก็จะเป็น skin ของ Genji ฮะเมื่อลง gameplay จริงๆลองสิ โอเค
My task is not complete.
ว้า ว้า
本気を見せてみろ。
แต่ผมรู้สึกได้ว่าตอนอัปเดตเซิร์ฟใหม่ตอนนี้ฮะยังมีความ lag เบาๆอยู่บ้างแม้จะลงในโหมดของPractice เนี่ยฮะ ขนาดเข้ามาฝึกมันยังมีความ lag ผมไม่เข้าใจเหมือนกันบางที ping ขึ้นสูง ping ขึ้นไม่สูงแต่มีความ lag ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ โอเคมาใกล้เสร็จแล้วขอลองริวจินสักรอบหนึ่ง
An excellent fight.
โอเคครับ ก็จบไปนะสำหรับการ Review เจ้า skin อันใหม่ของ Genji หรือ Oni Skin นั่นเอง เรียกได้ว่าสวยงาม อย่างที่fanboy ต้องการหรือรอคอยมาเลยทีเดียว และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากอัปเดตวันนี้ก็คือตัวซอมบาเนี่ยฮะยิงเข้าเซิร์ฟหลักเรียบร้อยแล้วรวมถึงโหมดใหม่ที่เราเคย Review กันไป หวังว่าแฟนๆ Overwatch หลายๆคนจะอัปเดตกันแล้วก็เข้าไปลองกันนะฮะ ไหนๆเข้ามาดูสักไหนๆก็พูดถึงละ โอเค ก็เนี่ยฮะตอนนี้ยิงเข้าเซิร์ฟหลักเรียบร้อยแล้ว เจ้าซอมบราของเราสวยงาม คุณเม้นก็คาดว่าเร็วๆนี้ผมก็น่าจะมา เจ็บตัวเพราะเงิน ในการซื้อ skin แน่นอนฮะ <laughs> ว่าสวยงามมากเลยจากซอมบราแต่ว่าคงต้องฝึกเล่นก่อนนะ เพราะว่าเห็นบางคนบอกเข้า rank เนี่ยทำให้เสียระบบพอสมควรเลย เพราะว่า บางคนเนี่ยยังเล่นไม่ถนัดหรือว่ายังไม่รู้ skill ของมันจริงๆนะทำให้เกมเนี่ยปวดแล้วก็ยังจับทางไม่ถูกว่าตัวไหนแพ้ตัวไหน อาจจะไม่ใช่เรื่องของเก่งไม่เก่งหรอกผมว่ามันเป็นเรื่องของคนยังไม่ชินมากกว่าว่าระบบตัวนี้มันจะทำให้เกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคงต้องลองเล่นกันสักพักนะฮะลองให้เวลากับปรับตัวกับมันHold on โอเคฮะ แล้วก็เหมือนเดิมฮะในหมวดของ การเล่นก็จะแบ่งออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะเป็น ส่วนของ Quick Play Quick Play ไปเลย จะเลือกตัวซ้ำไม่ได้แล้ว เหมือนเป็นการซ้อมก่อนลงแรงนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของ Arcade ที่เราเคยเล่นไปก็จะมี versus 1 1 versus 3 3 แล้วก็ versus 6 ต่อ 6 ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตเซิร์ฟครั้งนี้รวมถึงการ buff และ nerf บางตัวละครเจ้าดีว่าบ้างเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะมาอัปเดตภาพรวมนะครับว่ามันมีการ buff หรือ nerf ตัวไหนลงบ้างสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ ผมนาย ERYX หรือ ERYX Gaming นะฮะก็ต้องขอจบการ Review เท่านี้ก่อนนะฮะเนื่องจากตอนนี้ต้องไปทำงานแล้ว <laughs> โอเค ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝาก แชร์ฝากไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาโอกาสหน้าผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมสนุกกันอีก หวังว่าจะมีความสุขกับการเล่นเกม มีความสุข Overwatch กันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีนะครับ